แล้วผมก็ เดินทาง
มาเลยบังไปด้านหลัง บังไปด้านหลัง
โอเค
บังไปด้านหลังชุดเลยนะ
ครับ ต้องไปหลังสุดนะครับ คือจุดจุดจุดที่ผมอยู่ตรงนี้คือ คือเป็นจุดตรงที่เรา พายเรือแคนูนะครับ เรากำลังจะ พายเรือแคนูนะครับ เพื่อลอดช่องถ้ำที่ สวยงามที่สุดเขามีบริการน้ำให้ด้วยนะครับ นี่เป็นน้ำ นี่สดชื่น นั่นนั่นนั่นน้ำเปล่า เอาบอกไม่ได้
มาน้ำเนี่ยนะ
ครับ แล้วผมก็ได้มานั่งเรือแคนูนะครับ ซึ่งเป็นเรือ ที่ทำให้นักท่องเที่ยวทุกคนได้มาสัมผัสกับ เขา แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพายเรือผ่านช่องเป็นเป็นเป็นอะไรนะบัง เป็นถ้ำใช่ไหม
ถ้ำเป็นถ้ำ
เป็นถ้ำลอดลอดเราก็จะลอดถ้ำนั้นเข้าไปนะครับ เป็นยังไงทุกคน คือเราก็ให้ค่าเที่ยวเขาไป สามร้อยนะครับ ปกติแล้วเขา บางมีค่าเที่ยวเท่าไหร่นะ
เที่ยวเที่ยวละห้าสิบเองครับ
เจ็ดห้าสิบเองนะ
อ่า
โอเค
ได้ก็ได้ทิปอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ให้
อ่าอ่าอ่าประมาณนั้นนะครับผม คือทิปก็เราก็ให้เขาไปเขากิน
ร้อยสองร้อย
ร้อยสองร้อยก็ว่าว่ากันไป
ได้กิน แก้บวชก็
เขา
กินกับด้วย
ครับครับครับ
ชัดเจน
ชัดเจนชัดเจน
ชื่ออะไรชื่ออะไรนี่
โกมินชนะครับ เป็นไงครับทุกคน ที่นี่ ถือว่าอ่าวพังงาก็มีสถานที่ที่ทำให้นักท่องเที่ยวของเราเนี่ยสามารถ มาชม
นี่ถ้ามาน้ำน้ำเยอะ
มาชมความสวยงามของ อ่าวพังงาเราได้นะครับ สบายครับผม <laughs> ก็มีชาวฝรั่งมากมายครับ ชาวต่างชาติยุโรปแล้วก็ เป็น พื้นที่ที่ จัดว่าเป็นติดอันดับของโลกเลยนะครับ เป็นอ่าวพังงานะครับ เพราะว่ามี เรื่องราวเป็นหนังฮอลลีวูดมาถ่ายเรื่องเจมส์บอนด์ก็มาถ่ายอยู่แถวนี้นะครับ หลายเรื่องนะครับผม เรากำลังจะลอด ผ่านช่องแล้วนะครับ เป็นไงครับสวยงามมาก เป็นโขดหินนะครับเป็นดี ใครที่มาเที่ยวเกาะปันยีนะครับก็เรามีบังกะโลมี มีพร้อมนะครับถ้าถ้าไม่ได้วางแผนก็จองมาล่วงหน้าได้นะครับเช่าที่บังกะโลหนึ่งคืนถ้าใครมาไม่ทันตอนเย็นนะครับผมเมื่อวานเนี่ยผมมาถึงที่ ท่าด่านเนี่ยก็ค่ำแล้วนะครับก็เลยมาพักที่ เกาะปันยีแต่ผมไม่ได้เช่าบังกะโลเขานะครับเพราะว่าผมมีเต็นท์มีเปล เรียบร้อยนะครับ เที่ยวแบบผมแบบประหยัดนะครับเราเอาเงินในส่วนของ เช่าบังกะโลมาใส่น้ำมันเดินทางไปต่อ นะครับ ก็ แนะนำกันได้นะ แล้วก็
แมงกะพรุนแมงกะพรุน แมงกะพรุนพี่
ไหน โอ้ยอันนี้คันไหม
ไม่คันไม่คัน
โอ้แมงกะพรุนครับเจอแมงกะพรุนด้วย เอาไปกิน
เอาไปกินได้
เอากินได้เหรอ
เอาไปดองก่อน
ต้องต้องไปดองก่อน
ผมไม่เคยกินแต่ว่าเขาว่ากินได้
ครับ
ผมไม่กล้า
ครับ
ข้าว
มันคาวนะ
ตายได้ ทำไม่ตายได้
ตายเลยนะ
ครับ
ผมก็
ตัวนี้อันนี้ไม่ไม่มีพิษถ้าตัวเล็กก็มีพิษ
อันตราย โอ้ โอ้เอาตัวเล็กมีพิษ ถ้าตัวใหญ่ไม่มีพิษ
ครับปลูกได้จับได้
ถูกได้จับได้แต่ถ้าเกิดเอาไปกินผิดวิธีก็คือ
อ่าไม่ได้ครับไม่ได้
อันตรายต่อชีวิตเหมือนกันครับเป็นแมงกะพรุนที่
ตายได้ ปลาตีนปลาตีน
อันตราย และเราไม่สามารถพายเข้าไปข้างในถ้ำนี้ได้นะครับ
ไม่ได้มันไปทำไง
เสียดายมากเลยครับ เราเราต้องมาช่วงจังหวะไหนบ้างถึงเรา ช่วงช่วงเช้าช่วงเช้า ช่วง สิบเอ็ดโมง สิบสอง คือน้ำมันจะขึ้นเราสามารถเอาเรือแคนูที่เรานั่ง เข้าไปข้างในนั้นได้แล้วไปชมมันมีอะไรอะไรอยู่ข้างในบ้าง มันเป็น
มีธรรมชาติสวยครับอันนี้
เป็นธรรมชาติเนาะ
มีรูปอะไร
โอ
ข้างบ้นจะเป็นแบบรูปหัวใจเลย
โน่
ถ้ำนี้ครับที่เขาถ่ายทูฟูมูที่ที่นี่
ครับ ใช่ ที่เขาถ่ายกันทูมูฟอ่ะ
อ่าใช่ใช่ที่เขาถ่ายกันอยู่ตรงนี้ดู
โอ้คือ
พอนอนเข้าไปจะเป็นข้างบนแบบหัวใจเลย
เราถ้าเกิดอยากจะมาที่เกาะปันยีนะครับเราก็ต้องเลือกเวลาด้วยว่าเราจะมาพายเรือแคนูช่วงไหนซึ่งสามารถเข้าไปดูในถ้ำถ้ำข้างในนี้นะครับซึ่ง มันจะมีเป็นธรรมชาติที่ถูกสร้างมาด้วยธรรมชาตินะครับแล้วก็มีเป็นรูปหัวใจที่เขาเล่าให้ฟังแต่ผมไม่มีโอกาสได้เข้าไปข้างข้างในแล้วแต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะพาทุกคนมาเลาะ อันนี้คือถ้ำอะไรบางเขาเรียกมีชื่อไหม
ถ้ำหินย้อยครับ
ถ้ำหินย้อย
ถ้ำลอดถ้ำลอดถ้ำลอดใหญ่
ถ้ำลอดถ้ำลอดใหญ่นะครับ
ถ้ำลอดใหญ่ ไอ้นี่เขาเรียกเกาะทะลุที่นี่เขาเรียกเกาะทะลุ
อันนี้ อ๋อนี่คือนี่คือเกาะทะลุใช่ไหม
อ่าชื่อคือเกาะทะลุ
อ๋อตรงนี้นี่เองที่เกาะทะลุนะครับ
มันจะทะลุไปเรื่อยๆครับถ้าน้ำเยอะครับ
ครับ
เข้าถ้ำนู้ทะลุไปถ้ำนี้อะไรแบบนี้
โอ้ ที่เขาเรียกว่าเกาะทะลุนะครับ
ถ้าน้ำเยอะ อ่าใช่เข้าถ้ำนี้ออกถ้ำนู้นอนเข้าไป
นอนเข้าไป คือน้ำมันจะขึ้นประมาณนี้
ครับหน้าขอบน้ำสีขาว
ครับครับครับ
น้ำสีขาว
ครับผม
เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
หน้าขอบน้ำข้างหน้า
ครับ อันนี้เป็นเป็นดินทรายอะไรเนี่ยเป็นทรายขึ้นมา
ทรายมันพุขึ้นมา
โอ
น้ำมัน้แยก
ครับ โอ้ อันนี้นี่ลมแรงมากเลยแมงกะพรุนแมงกะพรุน นี่น้ำครับ อี พี นี้นะครับจบจาก อี พี นี้ก็ ผมว่าจะไปที่เกาะยาวก่อนนะครับเกาะยาวก็เป็นสถานที่ที่ ใครๆหลายคนอยากจะมาเที่ยวนะครับที่พายเรือแคนูไม่เป็นนะครับแนะนำอย่าอย่าไปพายด้วยตัวเองนะครับ ดูขนาดน้ำมันโยกเลยอ่ะดูดิ แรงนะครับ โอ้ย เจอคลื่น โอ้โห มันโยกเยกมากเลยครับ มันก็สนุกไปอีกแบบนะครับเราใครไม่เคยนั่งเรือแคนูเนี่ย มันก็สนุกครับ เป็นวิวที่สวยงามมาก เอาทิปให้ให้บางทีนะ เราไม่ได้พายด้วยตัวเองครับเพราะว่าเราให้ เขาพายให้นะครับ เนาะเฮ้ยเก็บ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  เป็นเรือประมาณนี้ครับเดี๋ยวที่นี่ก็กิจกรรมที่นี่ก็หมดแล้วใช่ไหมบ้างไม่มีใช่ไหม ได้เวลาผมต้องกลับไปที่เกาะปันหยีต่อฮะ เป็นไงทุกคนสนุกสนุกมากนะครับผมมาคือ ตื่นมาไม่ได้กินข้าวนะครับรู้สึกเพลียๆหน่อย ผมก็ต้องเดินทางออกจากเกาะนี้ก่อนนะครับ ฝั่งตรงข้ามของไม่สูงช้าง คนที่อยากเล่น น้ำนานๆครับเดี๋ยวดำผมกลัวดำอะอยากหล่ออยากขาว ไม่อยากดำครับ ผมก็ได้มาถึง เกาะปันหยีแล้วนะครับ เป็นหมู่บ้านกลางน้ำ ที่มีประชากร ไม่น่าเชื่อว่าจะมีประชากรอยู่ประมาณ สามพัน คนบนเกาะแห่งนี้นะครับ ซึ่งไม่มีพื้นดิน แต่ก็สร้างบ้าน บนน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่ดินตรงมัสยิดฝั่งนู้นเห็นไหมครับ มัสยิดเหลืองๆนะครับ แล้วก็มีที่ดินแค่ประมาณ นกเหยี่ยอะไรวะ ประมาณไม่ถึง ยี่สิบ ตารางวานะฮะ เป็นกูโบด้วยซ้ำ มีที่ดินอยู่แค่นั้นนะครับ สุดยอดแล้ว เรากำลังขึ้น ผมต้อง ขึ้นฝั่งในวันนี้นะครับ ไม่ทันการเดี๋ยวไม่ทันอื่นนะครับ ต้องขึ้นฝั่ง sorry เสียเลย ครับเป็นไงวะ นี่คือบนเกาะปันหยี เมื่อกี้ตอนที่เราอยู่นั่นคือเกาะ คือเกาะปีกันนะครับ เกาะเจ็บสบอน แล้วก็ เกาะทะลุ ที่เราไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ที่นี่คือ เกาะปันหยีที่ผมเล่าให้ฟังว่า เมื่อ นานมาแล้วนะครับ มี กลุ่มชนชนกลุ่มชน มาจากประเทศอินโดนะครับ เขาได้พายเรือมาประวัติที่เขาเล่าให้ฟังนะ เขาพายเรือมาแล้วเขาเขามาตั้งหลัก ตั้งรากถิ่นฐานอยู่บนเกาะ อยู่บนเกาะปันยีแห่งนี้นะครับ ก็เลยสืบขยายพันธุ์ขึ้นมา จนแยกบริเวณแล้วก็แบบ คือ แยกอาณาเขต คือขยายเผ่าพันธุ์นะครับ ขยาย ขยายไปในวงกว้างนะครับ คิดดูครับ จากยุคนั้นมาถึงปัจจุบันตอนนี้ก็คือประมาณประชากรที่บนเกาะปันยีเนี่ย สามพัน คนนะครับ แล้วก็มีคนข้างนอกเข้าเข้ามาอยู่ด้วยนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ที่เข้ามาแต่งงานกับบุคคลที่อยู่บนเกาะแห่งนี้นะครับ สามพัน คนครับ ถือว่าเยอะ ดูเกาะเล็กนิดเดียวนะครับ ก็เรือกลับฝั่งนู้นกลับตอนไหนเนี่ย รอตรงนี้ใช่ไหม เอาละ บายบายเกาะปัญญี ขึ้นรถอินทผลัมนะครับ
อ่ามันมีตามรถคนนึงเลย นี่ เออ อ๋อ มา มา
ตอนนี้เราก็กำลังนั่งเรือกลับไป
คุมเหล็กไว้คุมเหล็กไว้เออ
ท่าเรือท่าด่านนะครับ ผมมาค้างที่นี่คืนนึงนะครับเมื่อคืนเนี่ย เรากำลังจะ โบกธงบ๊ายบาย
เอาพี่โก้
ยาวเลยยาวเลย แล้วหาเพื่อนยาวไม่ได้เลย
มาที่นะครับ
เออถ้าเกาะเหล็กให้ดีก้อยแข็ง